วันนี้เราจะพาทุกคนข้ามน้ำบุกคอนโดย่านนนทบุรีกันค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นคอนโดทำเลดี ใกล้รถไฟฟ้า และที่สำคัญราคาน่ารักมากๆอีกด้วย อยู่กันที่ดีคอนโดรัตนาธิเบศร์โครงการเขาก็จะอยู่ติดกับถนนเลย อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีไทรม้าเพียง สี่สิบ เมตรเท่านั้น เดินทางง่ายสุดๆไปเลย เข้ามาเนี่ยโครงการเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะคะทุกคน มาพร้อมกับห้องขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ที่ตกแต่งให้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ บรรยากาศในห้องดีมากเขาตกแต่งได้แบบลงตัวสุดๆไปเลย ที่สำคัญก็คือห้องเขาเนี่ยเป็นวิวสระด้วยนะทุกคน อยากจะพักสายตาก็มองลงมาที่วิวสระตรงนี้ได้เลยสบายตาสุดโซนครัวจัดแต่งได้อย่างลงตัว มาพร้อมกับตู้เย็นเบอร์ห้าประหยัดไฟสุด เสิร์ฟต่อด้วยโต๊ะทานข้าวน่ารักแบบนี้ ส่วนกลางเขาก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ให้เราได้ลงมาเล่นคลายร้อนกันแบบนี้ หรือถ้าอยากจะออกกำลังกายแบบชิลๆเราก็มีห้องฟิตเนสให้ ติดแอร์เย็นฉ่ำแถมอุปกรณ์นี้ก็ยังครบครันสุดๆไปเลย และดูดิทุกคนห้องฟิตเนสเขาก็น่าเล่นมาก อุปกรณ์ครบจริง ไม่ได้โม้นะ และที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่าที่นี่ทำเลดีแล้วราคาน่ารักเนี่ย ราคาแค่ล้านต้นๆ เขาผ่อนแค่ห้าใบเทาเท่านั้นนะ ห้องสวยส่วนกลางครบแถมทำเลดีขนาดนี้ ใครอยู่โซนนี้รีบมาดูด่วนจีเลย